โอ้ยอื้อหือโอ้คุณผู้ชมครับ I think I have broken bones ผมคิดว่าผมจะต้องมีกระดูกที่แตกหักไปแล้วนะครับ โอ้โห ตกลงมาแอกขนาดนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ จะเห็นได้นะครับ แลดูเหมือนจะเป็นรถม้า รถม้าก็ไม่ใช่ horse car หรือ car horse นะครับ เขาเรียกว่า horse carriage นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ คือรถม้าคันนี้เป็นรถม้าแบบเขาเรียกว่าเป็น innovation เป็นนวัตกรรมในยุคอดีตในภาพยนตร์ของเรา เพราะคนที่เป็นคนคิดค้นเนี่ยแกชื่อ Phileas Fogg แกเป็น inventor แล้วอีกสักครู่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า Phileas Fogg ไม่ได้มีแค่รถม้า แต่เขามียานพาหนะที่จะพาพวกเราเดินทางรอบโลก แต่ต้องเดินทางรอบโลกภายใน แปดสิบ วัน เพราะวันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Around the World in eighty Days แม่ภาพยนตร์เรื่อง Around the World in eighty Days นะครับ เคยได้รับชมเนี่ยนะครับมานานแสนนานแล้วก็มีหลาย ๆ ภาค ซึ่งภาคนี้เนี่ยนะครับเป็นภาคที่แปลกนิดนึงครับ เพราะมีเฉินหลงหรือแจ็คกี้แชนเนี่ยนะครับ มาเล่นด้วยนั่นเองครับ ซึ่งบทภาพยนตร์ที่เราจะมานำเสนอภาษาอังกฤษวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นบทที่ตัวร้ายก็คือลอร์ดเคลวินกำลังจะมานินทาพี่คนนี้คือตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับที่ทั้งทุจริต แต่ก็ไร้ฝีมือนั่นเองครับลอร์ดเคลวินบ่นถึงตำรวจที่ตัวเองจ้างว่า
What's the point of hiring a corrupt police officer if he can't even abuse the law properly?
What's the point of hiring a corrupt police officer if he can't even abuse the law properly? โอ้นะครับประโยคนี้เลยนะครับผม What's the point of แปลว่ามันจะมีประเด็นอะไร หรือจะทำไปเพื่ออะไร Point ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าชี้หรือจุดอย่างเดียวแต่ point แปลว่าประเด็น จะมีประเด็นอะไร หรือเราจะทำไปทำไมทำอะไรครับ hiring อ่า H I R I N G คำนี้มาจากคำนะ verb ช่องหนึ่งธรรมดาคือ H I R E อย่าลืมคำที่เป็น I R E ต้องสองพยางค์นะครับ เราพูดเสมออยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ fire ดังนั้นนะครับ hire ก็คือ verb to ว่าจ้างนั่นเองครับ So what's the point of hiring แม่มันจะมีประเด็นอะไรหรือเราจะทำไปทำไมในการที่เราจะต้องมาจ้างจ้างอะไรครับ a corrupt police officer corrupt หลายคนอาจจะนึกอ้าวไม่ใช่ corruption นะครับคุณคริส corruption คือนามของการทุจริตโกงกิน แต่ถ้า corrupt เป็นคุณศัพท์ที่จะไปขยายคำนามคือตำรวจก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการทุจริตโกงกินนั่นเองครับ ในเมื่อนะครับผมถ้าเขายังไม่สามารถที่จะ if he can't even ถ้าเขายังไม่สามารถที่จะ abuse the law properly ก็แปลว่าอะไรครับ ก็คือทำผิดกฎหมายหรือว่าใช้อำนาจหรือว่าเอาเปรียบกฎหมายในทางที่ผิดอย่างถูกกิจลักษณะ หรือว่าในถูกตามที่มันควรจะเป็นนั่นเองครับ ดังนั้น properly ก็จะแปลว่าทำให้ดีหรือทำให้มันถูกวิธีนั่นเองครับ แต่ในเคสนี้คือทำในถูกวิธีแบบวิธีแกมโกงวิธีผิดนะจ๊ะ เด็กๆ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะครับตำรวจไทยก็อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับของภาพยนตร์เรื่อง Around the World in eighty Days ภาพยนตร์เรื่องนี้รับรองครับเป็นภาพยนตร์ Adventure ที่ทั้งครอบครัวดูได้สนุกสนานเฮฮากันอย่างแน่นอน และทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์อยากจะได้ภาษาอังกฤษดีๆจากภาพยนตร์สนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามผมกับ ผมกับพี่เต้นั่นนะครับ ในรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29
นะให้เรียกรถพยาบาลให้เอาไหม
ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องนะ ไม่ต้องเรียกรถพยาบาลมานะ เพราะตอนนี้ I'm broke
I'm broke อะไรแตกอะนะ
ฮะ มีอะไรแตก พี่เต้หมายถึงอะไรครับ อ๋อ หมายถึงกระดูกแตกแล้วกระดูกหักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ไม่มีครับม้าไม่น่าแตกกระดูกยังไม่หักนะครับ แต่โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ I'm broke แปลว่าไม่มีตังค์กลับบ้านไปเลียแผลรักษาตัวเองที่บ้าน เออนั่นมันหมานี่หว่า
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโนยี่สิบเก้า
โมโน ยี่สิบเก้าดอทคอม
ดอทคอม